สวัสดีครับ พบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอล วันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ เริ่มต้นที่รายการแรกเลยฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อสี่ วูฟแฮมตันนะฮะ เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะกรอยเตอร์เฟียสไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะก็เปิดบ้านถล่มกับมิเซนกันปัดไป หก ประตูต่อศูนย์ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านแพ้ให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกไป หนึ่ง ประตูต่อหก ต่อไปเป็นกันโชซิเลียอิตาลีนะฮะ ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเอาชนะอาราตาอาตาลันตาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะฮะ เอซีเวนิสก็เปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง อินเตอร์มิลานเปิดบ้านแพ้ให้กับซัสโซโลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง อูดิเนเซ่นะฮะเปิดบ้านเอาเสมอเสมอกับลาซิโอไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ต่อไปเป็นผลบอลลาลิกาสเปน เอสปันยอนเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง บาเลนเซียเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ เรอัลเบติสนะฮะเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แอตเลติกบิลเบานะฮะเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซซิดัดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ต่อไปเป็นคู่ฟุตบอลของลีกเอิงฝรั่งเศสบ้างนะฮะ นีสเปิดบ้านเอาชนะอองเซ่ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แซงเอเตียงนะฮะเปิดบ้านเสมอกับสตราบุกไป สอง ประตูต่อสอง แรนเปิดบ้านเอาชนะทรัวไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง รอดิยองนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับมองโปริเย่ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แรงนะฮะเปิดบ้านเสมอกับแบรดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง บอกโดนะฮะเปิดบ้านเสมอกับโมนาโกไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โอลิมปิกมาร์เซยนะเปิดบ้านแพ้ให้กับเกรมงฟุตไป สอง ประตูต่อศูนย์ นี่เป็นผลบอลคู่ที่เด็ดคืนประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมารายงานผลบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม